ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล มาเด้อ มาเด้อ เอฟซี นี่ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเก็บหัวมันใส่ตาข่ายเนาะนี่ เนาะ เรามาสวนมัน เก็บหัวมันใส่ตาข่าย อย่าเด้อ อย่ามาซอยเด้อ กกนี่ข้อยเหมาผู้เดียวเด้อ นี่ ข้อยเหมาผู้เดียวเด้อ นี่เนาะ อย่านะ อย่านะ นี่เนาะ แล้วก็จะเก็บอย่างนี้เนาะ หลังจากเก็บเสร็จเต็มนี้เราก็ตัดหัวแล้วก็ยกใส่รถใหญ่เนาะ นี่ นี่เนาะ หัวมันเนาะ นี่ โอ้ พี่น้อง นี่ หัวมันใหญ่มากเนาะ นี่ รู้ไหมว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไร สูตรอะไร ปุ๋ยสูตรนี้เขาใช้ปุ๋ยสูตรขยันเนาะ นี่ เขาเป็นคนขยันใส่ปุ๋ยเนาะ หัวมันก็ใหญ่นี่ เบิ่งพี่น้องเนาะ นี่ หัวมันเขาใหญ่จริงๆ เนาะ นี่เขาเรียกว่าสาวไร่ตัวจริงเนาะ ไม่กลัวแดดเนาะ เบิ่งคือข้อยนี่บ่ย้านแดด หมวกก็บ่ใส่ นี่เบิ่งแน่ นี่ ข้อยบ่ย้านแดด เขาเอาเปรียบข้อยหมดนะ เขาใส่หมวก ข้อยน่ะบ่ย้านแดด นี่ ข้อยบ่ย้านแดด หมวกก็บ่ใส่เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ ข้อยเก็บเสร็จแล้วกองหนึ่งเนี่ย แล้วเขาก็จะมาตัดเนาะ เก็บไว้ให้เขาเนาะ นี่เขาก็จะมาตัดเนาะ พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่หัวข้อยบ่ได้ใส่แดด บ่ได้ใส่หมวกเด้อ นี่ข้อยบ่ย้านแดดเด้อ เนาะ โอ้ ข้อยมากองเดียวเนี่ย ถ้าไม่มีข้อยบ่แล้วเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนี่ เก่งบ่ข้อย เก่งบ่ เก็บมันกองเดียวแล้วเบิดสวนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มาดูกันตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะไม่มีตาข่ายเนาะ เราก็ต้องรอตาข่ายมาเก็บใส่เนาะ นี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ หัวมันที่เขาไม่เห็นเนาะ นี่ มันอยู่ในดินเนาะ เขาจะใช้รถไถไถเนาะ แต่ก่อน สมัยแต่ก่อนเขาก็จะใช้เสียม สมัยปัจจุบันเขาใช้รถไถเนาะ นี่อีกแผนกหนึ่งก็ลากตะข่ายลากแยงเนาะ นี่มาใส่ใส่เนาะ นี่พี่น้องเนาะ นี่ นี่เนาะ เขาก็จะเอามาย้ายย้ายย้ายตามกองมันเนาะพี่น้อง นี่มาดู นี่มาเบิ่งเนาะ นี่ นี่เนาะ เขาเรียกว่าไถพอกระเทิน เขาว่าสิค่อยนะ ไถพอกระเทิน มันนั่นกะผู้ไทยกระเทิน นี่เนาะ ผู้ไทยกระเทิน บ่แม่นผู้ไทยเนาะ ภาษาบ้านข้อยน่ะคนกะเลิง กะเลิงนี่เขาเว้าแต่แบบนี้ได้ อีสัง อีสัง เฮ็ดอีสังกะกูนี่ นึ่งข้าวกะกูนี่ ซักจงซักเสื้อกะกูนี่เนาะ นี่เขาเรียกว่าภาษากะเลิงเนาะ อันนี้เนาะ เขาพูดกันแบบนี้เด้อ ภาษาบ้านข้อย นี่เนาะ เราก็จะมาช่วยอีกกองหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่เนาะ บ่มีข้อยนี่งานบ่สมบูรณ์เด้อนี่ ต้องมีคนคือข้อยเนาะ งานถึงจะสมบูรณ์เนาะ ของข้อยห้ามมาซอยเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ นี่ข้อยเบิ่งเอา พี่น้อง หัวมัน เบิ่งนี่ หัวมันใหญ่เนาะ นี่ ปุ๋ยของเขานะ เขาใช้ปุ๋ยสูตรขยัน หัวมันก็บิ๊กบิ๊ก นี่เนาะ เนาะ หัวมันเขาใหญ่จริงๆ เนี่ย สามรถ 10 ล้อยังเอาไปไม่หมดเนาะ นี่พี่น้อง เขาขนมันตั้งแต่เช้า สามรถ 10 ล้อแล้ว ยังเอาไปไม่หมด เนาะพี่น้องเนาะ หัวมันเขาใหญ่จริงๆ นี่ หนักยอนะเนี่ย หนัก หนักมากเนาะนี่ อย่ามาซอยข้อยเด้อ บ่กินนะ บ่ให้ไผซอยได้เนาะ คนคือข้อยบ่ย้านแดด หมวกก็บ่ใส่ หัวข้อยบ่ใส่หมวก ข้อยบ่ย้านแดดเด้ พี่น้องเอ้ย บ่ย้านแดด บ่ย้านดำพร้อม เนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้อยเก็บ บ่มีข้อยบ่เสร็จเด้อนี่นะ บ่มีข้อยก็บ่แล้วคือกันเนาะพี่น้อง โอ้ย มาแย่งนี้เนาะ เราก็จะไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ เหลืออีกไม่เยอะ นี่เนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ